ฝีมือน้องเนย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวหน่อยหลอยกินค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับเนยกับแม่คือเก่าค่ะ เพราะว่าพ่อบ่าวน้อยหลอยกินค่าเฮ็ดแนวกินอยู่ แต่มื้อนี้มากินกับอาหารว่างหรือบ่แม่นมื้อนี้มากินกับนี่อยู่ข้างล่าง
อืม <laughs> โอ้ โอ้
เนื้อเอาสอมกวาดลงให้นะ
อืม อืม
ข้างหน้าก็ไม่ได้เส้นข้าวปุ้น
อืม
เอาเส้นบักฮุ่งไป นี่
อืม
ก่อนสิลงมือกินนะคะ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องบ่าวน้อยหลอยกินนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนยกับแม่และก็พ่อบ่าวน้อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ลงมือกินเลย
ฝีมือหนูคือเก่าบ่
อือฮึ
อืม
มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศข้างหลัง
อืม
เพราะว่าฝนเสาตกแล้ว
บ่แน่เด้ฮ้องฮึมๆอยู่อาจสิมาเด้ลูก
มาตอนลงคลิป
อืม มื้อนี้ผักกินกับก็มีผักหยังแหน่น้องเนยเอิ้นผักหยังน้องเนย
กระถิน
อืม นี่เด้ผักบุ้งเนาะ
แล้วก็บักถั่วแล้วก็
เพราะว่าโหระพาโหระพาก็บ่ค่อยสดปานใดดอกค่ะ ผักบ่ค่อยสดปานใด ลองมาชิมเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ยเส้นข้าวปุ้นแหม สุดยอดเลยน้องเนย
รับรองแซ่บกว่าเก่า
อืม
แล้วแม่เล่นแก้เผ็ด
อืม นี่ค่ะ แนวแก้เผ็ดว่าซั่นน้องเนย นี่ล่ะมา องุ่นองุ่นไร้เม็ด อืม
ประมาณนี้ก็
อืม
มันเสียงฟ้าฮ้องอีหลี
น้องนิวเอาแนวแก้เผ็ดมาให้ว่าซั่น ย้านแม่กับเอื้อยเผ็ด อืม รสชาติก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม อืม อืม
กินเพื่อเพิ่มความปากหอม
อืม <coughs> อืม บางคนเลิกงานมาใหม่ๆเนาะน้องเนยเนาะ อาหารหลักเลยเด้
กินได้ทุกมื้อบ่มีเบื่อ
อืม อืม อืม
แดงๆพี่น้อง
อืม
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
เอิ้นผู้บ่าวกินนำแหน่
มาเด้อผู้บ่าวมากินตำบักหุ่ง
อืม
กินซอยกันให้มันเบิด
ฝีมือน้องเนย อันนี้แต่มื้อนี้บรรยากาศเป็นใจแน่เนาะ อืม อาจสิพายุเซาเข้าแล้วเนาะ มื้อนี้ก็แดดออก
เอาไปข้างหน้า
อืม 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 เสียงสายอุ่น <coughs> เฮ้ย ก็หึมๆแล้วน้องเนย คือว่าบรรยากาศเป็นใจ อืม อืม
เอากระดาษทิชชู่มา
อืม อืม อืม
เผ็ดแซ่บขนาด
อืม อืม คำใหญ่ๆเลย เอาใจกัน แม่ลองเบิ่งก่อน หอมหอมช่วยกัน อืม
เพิ่ม
อืมใส่ของมา
เพิ่มความเผ็ดคูณสอง
อืม น้องแน่บ่
อืม ย้านมันเผ็ดตื่มกัน
บ่ นี่ไผกินได้ก็ว่าผิวหยังก็น้องเนยผิวขาวบ่ อืม ลองกินมันเนาะ อืม กินแล้วก็สิ แก้มก็สิอมสีชมพู ลองกินคือน้องเนยว่าก่อน เทื่อมันแม่นอีหลี ใหญ่น้องเนย
อืม
ช่วงนี้หน้าฝนยุงก็สิหลายแหน่จักหน่อยเนาะ ลองเจอกินไปนำก็เกาไปนำ <laughs> อืม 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 มาแบบว่า ได้ถอดชุดเฮ็ดงานพร้อมเด้ มื้อนี้พาเด็กน้อยโรงเรียนตักบาตรนำนะคะ วันพระ ยังบ่ทันได้ถอดฮอดเสื้อเฮ็ดงานอยู่ น้องเนยก็ยังบ่ทันได้ถอดฮอดชุด แต่ป่านนี้ก็ยังค่ำ
ค่ำเร็ว
ผักบัวนี่แม่ซื้อนำเพิ่นเมื่อวานนะ เพิ่นเก็บออกมาจากสวนใหม่ๆ
แบบกรอบ
งามๆ กำละ 10 บาทก็พอกินอยู่พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าปลูกเอง เป็นฮอดสวนเขาเจ้า
ตกแลงมาก็สิมียุงแหน่นิดนึง
จังหยังนำ
เสียงพ่อปานนั้นแล้วกินเฮ็ดแนวกิน
โอ้ ผักมา ฝีมือน้องเนย
ซิมก่อน
แม่กินนำแหน่น้ำเนาะ แซ่บ อยากเซากินก็เซาบ่ได้ ยังแซ่บอยู่ แนวแก้เผ็ดน้องเนย จั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ เพิ่นย้านแต่ลูกสาวเผ็ดค่ะ เห็นก็เลยซื้อมา แบบสดๆเลยเด้อค่ะ เพิ่นเอามาลงใหม่ๆ อ้าว แล้วอิหยังน้องเนย
องุ่นไร้เม็ด บ่
ก็แม่นอยู่ มันบ่มีเม็ดเนาะ โอ๊ย โยนใส่ปากซะแล้ว <laughs> แม่ว่าแก้เผ็ด
กินลูกน้อยดีกว่า
กินลูกน้อย
ละค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยู่ท้องเบิดสองคนแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เนยกับแม่ก็ฝากพี่น้องผู้ที่เบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวน้อยหลอยกิน เพื่อเป็นกำลังใจให้เนยกับแม่กับพ่อนำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่มาเบิ่ง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย